สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างเอ๋ก็จะมาทดลองให้เพื่อนชาว YouTube ดูนะครับ ว่าต้นที่ ตัดแต่ง กับต้นที่ไม่ได้ตัดแต่งมะละกอนะครับ ว่าอันไหนจะให้ผลผลิตดีกว่ากันนะครับ ต้นที่ทดลองนะครับให้ดูนะครับ เป็นต้นที่อายุ1 ปีกว่าๆนะครับ มีต้นแรกนะครับ ต้นแรกนี้ตัด แต่งนะครับ โดย ขึ้นมาประมาณเท่าหน้าอกนะครับ ก็จะตัดยอดทิ้งเลยครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ นี่ครับสังเกตดู พอแตกยอดใหม่ปั๊บเขาจะแตกเป็น3เลยครับ ตอนนี้ก็ มีการติดลูกเยอะมากเลยนะครับ นี่คือต้น ทดลองว่าอันไหนจะได้ผลผลิตเยอะกว่ากันนะครับ กับต้นที่ ปลูกแบบไม่ได้ตัดแต่งครับ เนี่ยต้นนี้ก็ จะสูงครับจะสูงกว่าต้นที่ตัดแต่งเยอะเลยครับ สังเกตว่าให้ผลผลิตนี่ ถ้าเทียบจากลูกนี่ต้นที่ตัดแต่งนี่ จะให้ผลผลิตเยอะกว่านะครับ ก็ประมาณขึ้นมาประมาณเมตรนิดๆนะครับ ต้นนี้นะครับ ตัดแต่ง โดยการตัดยอดทิ้งเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับ พอ 3-4 เดือนเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ครับติดลูกเยอะเลยครับ เมื่อเทียบกับ ต้นที่ไม่ได้ตัดนะครับ เราจะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็จะตัดประมาณ 30 เซน หรือไม่เกิน50 เซนติเมตรนะครับ ต้นนี้ตัดแต่งทดลอง นะครับดูต้นนี้ ต้นนี้ขึ้นมาประมาณ ฟุตกว่าๆนะครับ ทดลองตัดต่ำดูนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับคือต้นยังประมาณ เท่าแขนนะครับเราก็ตัดได้แต่งได้นะครับสังเกตดู ต้นเดียวนะครับออกเป็น3เลยครับ ก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มให้ ออกลูกแล้ว เริ่มจะออกลูกแล้วครับ สังเกตดูครับ เป็นเกษตร ที่คิดแปลกๆลองดูนะครับว่า อันไหนที่จะให้ผลผลิตเยอะกว่ากันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ช่างเอจะ ถ่ายทำให้ดูนะครับว่า ตอนนี้เขาให้ผลผลิตเยอะๆนะครับเขาจะต่างกันเยอะขนาดไหนนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับคือ เท่าแขนมือเรานะครับใครที่จะแต่งเหมือนช่างเอนะครับเขาก็จะแตกมา3ตอเหมือนกันอย่างนี้นะครับ เราจะเลือกเอาครับเราจะเลือกเอาความสูงเท่าไหร่ อาจจะ50 เซนเมตรหนึ่งหรือว่าเท่าระดับหัวเรานะครับเมตรกว่าๆสามารถตัดแต่งได้ครับ ไม่ต้องกลัวตายนะครับ ครับ เมื่อเทียบกับต้นธรรมดานะครับ ต้นเล็กด้วยไม่ได้แต่ง นะครับ ผลผลิต ดู ลูกมัน จะให้ผลผลิตน้อยกว่านะครับ เทียบกับต้นนี้ ครับ เนี่ยอันนี้ก็จะสูงนะครับ ต้นที่ไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ปริมาณก็ปี อายุก็ปีกว่าๆเหมือนกันนะครับ ที่ถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามช่างเอ๋นะครับว่า ผลผลิตอันไหนจะได้เยอะกันครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่างเอ๋ทำได้ครับ สวัสดีครับ